วันนี้ก็เป็นทางผ่านนะฮะ ก็เลยว่าจะเอาลูกชายไปทำงานด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับบ้านพรุ่งนี้ ก็เลยให้แม่บ้านออกมาส่งลูกชายฮะ เราก็มากินกันที่ร้านอาหารใกล้ๆปั๊มรถบรรทุกทุกคน อยากจะบอกว่าวิวดีมากดีนะที่ search หา มันเป็นแบบธรรมชาติเป็นโรงไวน์นะ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูวิวบรรยากาศครับ นี่ฮะทุกคน นี่เป็นร้านอาหารข้างในนะครับ นั่งริมแม่น้ำนะฮะ เห็นเขาว่ามีจัดคอนเสิร์ตด้วยนะครับ แต่ต้องดูวัน เป็นโรงไวน์โรงเบียร์ ฝั่งนู้นเป็นที่ camping หรือ campground นะครับ คนก็จะเอาเป็น trailer เห็นไหมทุกคน มาเช่าที่จอดนะ มาอยู่กับธรรมชาติพักผ่อน ดูฮะ เข้ามาเหมือนเป็นไร่เป็นสวนอะไรเงี้ย ซึ่งดูดิ มีร้านอาหารนั่งภายนอก สุดยอดวิวบรรยากาศ ห่างจากปั๊มรถบรรทุกแค่ 1 ไมล์กว่าๆครับ ใกล้มากนะฮะ ว่าจะจอดนอนที่ปั๊มรถบรรทุกเลยครับ คืนนี้กับลูกชาย แล้วเดี๋ยวให้แม่บ้านกลับบ้านกับลูกๆที่เหลือ ไปลูกปะ กินอาหารเย็นกัน ทางผ่านนะ แม่บ้านขับขึ้นมาผมก็ประมาณ 80 โลนะครับ วิ่งมาที่ปั๊มเพื่อมาส่งลูกชายนะ นี่เป็นวิวบรรยากาศนะทุกคน แล้วก็มีข้างนอกด้วยนะครับ ขายเหล้าขายดื่ม แล้วก็มี music เพลงสไตล์คันทรีนะฮะ จะเป็นแบบชิลๆสไตล์คนแก่นะครับ คันทรี มายืนเต้น พรุ่งนี้ลูกชาย เจ้าตัวเล็กจะออกไปทำงานด้วยนะ ส่วนตัวกลางไม่สบายจะกลับกับแม่แล้วก็ลูกสาวคนโตนะ ส่วนตัวเล็กจะพาไปดูงานด้วย ไปฝึกงานนะ เผื่ออนาคต นี่ทุกคนนะ ดูวิวบรรยากาศหลังร้านนะครับ โห พื้นที่ใหญ่มากทุกคน มันหลายไร่เลยนะนี่ สวยมากบรรยากาศ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ห้องชิมโรงไวน์ครับ ชิมไวน์ เขาผลิตไวน์เอง ใช่เหรอ ใช่เหรอ ดูดิ บรรยากาศสวยมากทุกคน นั่งจิบไวน์กันนะ โคตรสุดยอดทุกคน บรรยากาศแบบ มีเจ็ตสกีส่วนตัวนะ โอ้ย ขับเล่น นี่อยู่ใกล้ปั๊มรถบรรทุกเลยนะทุกคน ปั๊มรถบรรทุกไปนี่ประมาณโลเดียวเอง เงียบสงบไหม ตรงฝั่งนั้นก็เป็นที่เหมือนเป็นที่จอด RV นะครับ รถบ้านจอดบางคนก็แบบเช่าอยู่แบบถาวรเลย ก็คือซื้อรถบ้านมาจอดนะ อาศัยเป็นที่อยู่เลยนะครับ พบเห็นได้ทั่วไปเลยในอเมริกา บางคนก็ใช้ชีวิตอย่างนี้นะ ประหยัด แต่เช่าทีก็แพงเหมือนกันนะ เช่าที่จอดก็มีน้ำไฟเสียบส้วมอะไรพวกนี้ครับทำเป็นที่จอดโดยเฉพาะ อันนี้เหมือนไว้จัดงานแต่งไหมนี่ งานแต่งฝรั่งก็ basic basic นะ ส่วนมากก็ง่ายๆครับ country ไปถ่ายตามธรรมชาติ
Scared.
โอเคทุกคนส่วนวันนี้เราก็มาทานอาหารกันเป็นส่วนมากก็จะเป็นเบอร์เกอร์ครับอาหารฝรั่งเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่บ้านไปส่งที่รถก็ นอนกับลูกชายคืนนี้แล้วก็เตรียมออกเดินทางพรุ่งนี้ครับ ไปอีกไม่ไกลฮะประมาณ 300 กว่าโล แล้วก็ตีกลับบ้านมาอีก 300 กว่าโลก็พรุ่งนี้ประมาณรวมๆ6โลโอ้600 กว่าโลครับ โดยประมาณ โอเคครับ